ถ้าครึ่งไร่เนี่ย รดน้ำเอาบัวรดตักน้ำรดเนี่ยไม่เกิน15 นาทีต่อวัน แล้วหลังจากนั้นเราสามารถที่จะทำปุ๋ยหมักทำนั่นทำนี่ใส่ได้พอดีกับมัน ทีเนี้ย รดน้ำพอดีปุ๋ยหมักพอดีสวนครึ่งไร่เนี่ยสามารถสร้างรายได้มากกว่าทำนา10 ไร่ครับ ผมทำแค่ครึ่งไร่ ทำสวนครึ่งไร่ปลูกผักมากกว่า50 อย่าง ตอนผมออกมาจากกรุงเทพใหม่ๆผมทำงานไม่ถึงวันละชั่วโมงนะครับ แต่ผมสามารถมีเงินเก็บไว้ได้วันละ 200-300 บาทนั่นคือเงินฝากครับ อย่างต่ำวันละ 200-300 บาท ผมทำอยู่3 ปีกว่าผมได้เงิน 400,000 บาท ไปซื้อที่อยู่เชียงใหม่ทุกวันนี้ อันเนี้ย มันทำให้เห็นว่าถ้าทำเยอะเมื่อไหร่ปุ๊บ จนทันทีครับ เพราะดูแลไม่ทั่วถึง ฉะนั้นการออกแบบให้มีสวน